โอ้ยพี่โดมกล่องเหลืองอะไรครับเนี่ย
ครับ อ๋อของ power bank ของ uneed พี่
โอ้ย power bank เหรอครับเนี่ย
ใช่ตัวนี้เป็นของ Fast Charging ของ uneed เขาด้วย
อ๋อ
คือของใหม่ๆแกะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ
โอ้ยกล่องดูดีครับพี่โดม
ดูซะก่อน packaging มีในส่วนของ manual มาด้วย
อ่า
และนี่คือมาแบบครบจบใน all in one เจ้าตัวนี้เลยนะพี่นะ
มีอะไรบ้างครับพี่โดม
ถือออกมาปุ๊บมีสายก่อนเลยเนี่ย
อ่า
ตะแดมตะแดมตะแดม เฮ้ย
อุ้ย
พี่นี่ power bank จริงเหรอเนี่ย
power bank นะวะเนี่ย
ดูแบบดีมากแล้วเขามีถุงมาให้ด้วยพี่
โอ้ยมีถุงใส่ให้ด้วย
เดี๋ยวเรามาดูแบบ detail ของเขาหน่อยแล้วกันอ่ะ ปึ๊บไปให้ตรงนี้เลย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ
อ่าดูดีอยู่นะพี่โดม
หนึ่งเลยบางทีมีตัวของปลั๊กตัวนี้ปึ๊บก็ให้
อ่ามีเสียบชาร์จในตัว
มีตรงนี้ด้วยนะพี่ช่องเสียบ USB นะฮะ
เฮ้ยตรงนี้มีด้วยเหรอเนี่ย
คือเสียบในส่วนมันเป็นอะแดปเตอร์ไปในตัวฮะ
อืม
แล้วก็เฮ้ยมันมีไอ้ขดลวดตรงนี้มันเป็น MagSafe หรือเปล่า
งั้นลองให้ดูหน่อยครับพี่โดม
ลองดูนี่ไงชัดเจน
โอ้โหแปะ MagSafe ได้ด้วย
เอ้ยมันชาร์จได้ด้วยนะพี่
โอ้ยสุดๆเลยตัวนี้
เดี๋ยวมันยังไม่จบมันยังไม่จบแล้วมันบอกว่าตัวนี้เนี่ย ความจุของเขาที่เขาเขียนไว้อยู่ 20,000 มิลลิแอม77 วัตต์เลยเหรอพี่
โอ้โหจุกๆเลยเนี่ย20,000มิลลิแอม
แล้วก็มีในส่วนของมอนิเตอร์ตรงนี้ด้วยนะ
อืม
คือสายไม่พอเนี่ยที่แรกนึกว่าตรงนี้เป็นหูหิ้วอย่างเดียวพี่คือจริงๆแล้วมันมีสายแอบไว้อยู่ด้วยนะพี่
อืมขอดูหน่อยพี่โดม
นี่เป็นในส่วนของ Lightning
อ๋อมี Lightning ให้ด้วย
อันนี้เป็น Type C
Type C
ไปชาร์จกันเถอะอันนี้คือชาร์จแบบไร้สายได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดแบบว่าจะเสียบชาร์จแบบว่านี่แบบนี้เลยพี่ปึ๊บก็ให้ แล้วก็เสียบไปกับอะแดปเตอร์แบบนี้พี่
อ่าชาร์จไฟได้เลย
เดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะพี่
ลองให้ดูหน่อยครับพี่โดม
อ่ะเสียบเข้าไปปึ๊บ ดูนะครับว่า PD มันจะวิ่งเท่าไหร่จึ๊กตรงนี้เลย เห็นไหม PD 3 22 วัตต์
โอ้ตัวนี้ชาร์จเร็ว22วัตต์ด้วย
สบายเลยถ้าเกิดชาร์จพร้อมตรงนี้น่าจะแจ่มอยู่นะครับก็เอาเป็นว่าที่ผมชาร์จอยู่เนี่ยเป็นในส่วนของ
อ่า
PD นะครับ 3.0 22 วัตต์โอ้โหแล้วรองรับในส่วนของตัวอื่นๆอีกเพียบเลย
อืมดีเลยครับตัวนี้
ใช้ได้นะสีสันเราก็เลือกเอาได้เลยเป็นได้เหมือนในตัวของอะแดปเตอร์
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นในส่วนของตัวชาร์จแบบด้านหลังเนี่ยชาร์จแบบไร้สายก็ได้
โอ้ชาร์จมีสายไร้สายได้หมด
แต่มันจะหนาๆใช่ปะแต่
อ่า 20,000มิลลิแอมป์อะนะ
20,000พี่20,000 มิลลิแอม
โอ้โหจุกๆเลยตัวนี้
ก็ชาร์จ iPhone ได้4ที
โอ้
อยู่นี้ก็ทำมาครบจบในตัวนี้นะ
อืม
แล้วตะกร้าอย่างฮอตเลยผมเพิ่งมารีวิวแล้วทันก็แบบรู้กดตรงนี้เลยแล้วกันพี่
<laughs> ต้องรีบแล้ว
จัดเลย